เจนนี่ ยิว เข้าพิธีแต่งงานแล้ว บรรยากาศสุดอบอุ่นและชื่นมื่นมาก หลังประกาศข่าวดีว่ากำลังจะมีเบบีตัวน้อยมาสร้างสีสันให้กับครอบครัวสำหรับนักร้องสาวคนเก่ง เจนนี่รัชนก หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ตามมาด้วยภาพของแฟนหนุ่มนายตำรวจสุดหล่อ หนุ่มยิวที่ได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานกลางทะเลสุดโรแมนติกโดยล่าสุดวันนี้ 11 พฤศจิกายน 64 เจนนี่และยิว ได้เข้าพิธีมงคลสมรสตามประเพณีไทย ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความรักและชื่นมื่นมากๆ ที่มีทั้งสองครอบครัวและเพื่อนสนิทเดินทางร่วมแสดงความยินดีกันอย่างอบอุ่น และสาวเจนนี่ก็ได้สวมชุดไทยที่สวยงามมากๆ เนรมิตความงามอย่างอ่อนหวานโดยน้องฉัตรช่างแต่งหน้าคนดังของเมืองไทยนั่นเอง หลายคนต่างร่วมแสดงความยินดีกับเจนนี่และยิวกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ